สวัสดีครับมื้อนี้ มาเมือง เพิ่นเฮ็ดเสาอันปูนเป็นไม้เนาะพี่น้อง ติดตามติดชมเด้อ สั่งเฟอร์นิเจอร์ชั้นเอก เพิ่นสิตัดไม้ ตัดไม้อันนี้ นี่ใส่เสาอันนี้พี่น้อง ใส่เสาอันนี้ ปูนเพิ่นเฮ็ด สร้างชั้นเอก นี่มีตา นี่พร้อม อันนี้เป็นเสาปูนนี่ เพิ่นว่าสิเฮ็ดจั่ง เอาสิเฮ็ดจั่งใดนายช่าง เอาเฮ็ดมึง โอ้ นี่เอาตาใส่หั่น
เฮ็ดไปจั่งซี้ครับ
ตา อันนี้เป็นเสาปูน อันนี้โอบแล้วเนาะนี่เนาะ
บ่ทันได้แล้ว
บ่ โอบอันนี้แหม โอบให้มันติดแล้วนี่ นี่ตัวนี้โอบติดแล้วนี่ ตัวนี้ติดแล้ว
คือกัน นี่คือเฮ็ดแล้วมันจะเป็นที่
นี่ อันนี้เสาของเจ้าของเฮ็ดนี่ นี่เอาตาข่ายใส่ก่อนพี่น้อง นี่เฮ็ดแล้วมันสิออกมาเป็นจั่งซี้
นี่เขาเบิ่งต้นงามๆ เดี๋ยวนั้นบ่ทันแล้ว อันนั้นมันสิเฮ็ดใหม่อยู่ การออกหุ่นเบิ่งต้น
เฮ็ดแล้วสิเป็นจั่งซี้ เฮือนช่าง นี่เฮ็ดแล้วสิออกมาเป็นจั่งซี้ นี่ อันนี้ง่าไม้ ง่าไม้แท้นี่ อันนี้ก็ง่าไม้แท้นี่ แต่นี่ปูนนี่ นี่ปูน ช่างฝีมือเอก แห่งบ้านโนนสวรรค์ หน้าตาเราก็เป็นผู้จั่งซี้ล่ะ ผู้ท่านี่คือเอางาใหญ่เข้า แม่นบ่ เอางาใหญ่เข้าเลยบ่นี่ อันนี้เอางาใหญ่นี่เข้าเลยดิ อันนี้งาไม้หยังนี่ เฮ้ย เฮ้ยหำ ไม้หยังนี่ อันนี้ไม้หยัง นะ
ต้นลูกเกี้ย
โอ้ ต้นลูกเกี้ย
ลูกเกี้ย
ลูกเชือก ได้ล็อกมันบ่ ได้ล็อกมันบ่ ได้ขันน็อตไปวะ มันบ่ ขันมันบ่ มันใหญ่บ่นี่ ขันมันใหญ่จังซี่ต้องขันน็อตพี่น้อง มันขันได้สั้นมันหลุดออก แม่นบ่ ไม่หำ ขันใหญ่จังซี่คือขันน็อต วันนี้เราก็สิมาทาสีเด้ นี่เดี๋ยวตรงนี้ แต่ว่าการโอบปูนก็ต้องจังซี่เนาะเอาตะไคร้ใส่น้ำแม่นบ่นี่
ตะไคร้ลวด
ตะไคร้ลวดเด้นี่ นี่ตะไคร้ลวดขึ้นมาฮอดพุ่นนี่สุดเลย นี่เฮ็ดตรงนี้ นี่อันนี้โอบแล้วนี่ โอบแล้ว เอา อย่างที่
โอ้เล็กอันนั้นก็มันเล็กก็สแตง มันต้องแต่งอีกต้องอันนี้อีกมันนั่นเนาะ
อันนี้ก็บ่ทันแล้ว นี่เพิ่นก็ปูนมาเปิดเปิงนี่ล่ะ อันนี้ก็ใส่แล้วนี่ นี่เป็นไม้ ตั้งไว้เพิ่นนี่ไม้ บอกไงคือต้นนี้คือสิเป็นต้นแดงกันบ่
เพิ่นเฮ็ดต้นแดงต้นไม้แดงที่ได้
เห็นบ่เมีย นี่เห็นแล้วที่ออกมาเป็นทรงนี้ ข้างในก็มีเดี๋ยว นั่นเป็นข้างในก็มี กระเบื้องปูแล้ว
ให้มันได้แล้วก็จะมาทายงาม
เอาปูนไปตอกนั่นตอกไว้
ไม่อื่นมันแตกมันบ่แตก
หืม
ไม่อื่นมันแตก
ที่ เสาโซ่ บ่จำเป็นต้องไปซื้ออันต้นตัดต้นไม้นี่เนาะ เป็นนี่ว่าหาตัดต้นไม้ อันนี้ก็เฮ็ดไว้เห็นบ่นี่ดำๆนี่
แม่น งามลงสีมันงาม
อ๋อลงสีมันสิเป็นดำๆของมันเองมันเหรอ
แม่นมันจะเป็นธรรมชาติของมัน
นี่อันนี้เพิ่นมาทาสีดำก่อนบ่แม่นบ่
แม่น
นี่ทาสีดำไปก่อนนี่ เป็นจุดเป็นจุดสร้างกันว่าท่าเดี๋ยวท่าสีดำไว้ก่อนพะนะ แต่ว่ากันเนียนน่ะละวะนี่อันนี้คือสีท่าสีดำหาลงสีมากับเสานี่
ถ้าลงสี
กับข้างเทิงแต่งนิดหน่อยเนาะข้างเทิงแต่งนิดหน่อยอันนี้ทาลงสีนี่
บ่ทันได้แจ้ง
แล้วเด้นี่อันนี้ทาลงสีพี่น้อง มื้อนี้มาพอสร้างปูน เพิ่นเฮ็ด ปูนผสมไม้ เพิ่นเฮ็ดจากปูนให้เป็นไม้เนาะ จากปูนให้เป็นไม้นี่ โอ้เพิ่นตอก เพิ่นเฮ็ด นี่ที่เพิ่นเฮ็ดน่ะ
เอ้ยตัวนั้นสิได้ดีเดี๋ยวนี้มันได้ดีก็ได้ดีข้าวเดียวแล้วก็รีไว้ว่าซั่นติ
นะ นี่อยากเป็นหลวงพ่อ
<laughs> อีหยังของอันผ่าคาดผมปวดหัวอาตมาปวดหัวติ
แก้ ปวดหัวพะนะ
ผ่ามัดผมหัวบักผากเอ
เข้าไปนี่
อ่ะจับแล้ว
้ย
จับซอยพี่น้อง นี่เราติขันไปดิ
ปล่อยเลย
ไปแล้วบ่
โอ้ย เอาแม่มันแต่ว่าเขาที่ตกเขาก็ตก เดี๋ยวว่าก็สิยิงแม่อยู่เด้เนาะ
ไม่ยังก่อน
ไม่หมกเกี้ย
ไม่ลูกเกี้ย มันจังบ่แตกกันบ่
แม่น
เอาไม่แดงเดี๋ยวไม่แดงแตกว่ะ
แตก
ไม่แดงแตกเอาไม้นี่จังมาแตก อยู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้เขาปูนมาโอบ
มันเหนียวกว่ากัน
เดี๋ยวก็ไล่กับงามพอมันบ่
แม่น
อันนี้ไงอันนี้เป็นมันสีของมันเองบ่นี่ตัวนี้ไหม
แม่น
ตัวหัวนี่ นี่สีของมันเอง
ต้องใส่ลวดซอย จังสิอยู่
หลอกไว้มันกับปูนโอบ
ปูนโอบจับตะปูจับหยังแล้วมันแน่นจริงๆ
เนื้อเนี่ยจริงๆนะ น่า อันนี้ก็สิใส่ตามมือนี่อีกกันวะ เอามาแต่งตัวนี้ก่อน ติดแล้วจะเป็นลักษณะจังซี่เนาะ
แม่น
เนี่ยติดแล้วจะเป็นจังซี่
ต้องมาแต่งอีกต้องมา
ต้องแต่งอีกเนาะ อันนั้นนี่สีตัวนี้ทาไว้เลยบ่นี่ เห็นบ่พยายาม
แม่น
อันนี้เรียบร้อยเด้ตัวนี้
ยังบ่ทันแล้ว
เบิ่งพอแล้วพอแล้วจักอย่างดอก
ตัวนี้บ่เรียบร้อยแต่ว่าสิมาแต่งตัวนี้อีกไหมแต่งตัวเทิงนี่ไหม
เออต้องแต่ง
แต่ว่าสีดำเนี่ยได้แล้วเห็นนะ
เดี๋ยวเขาก็ต้องมาลงสีแดงอีกสีนั่น
คือสรุป
แล้วนี่
อีกสี
แล้วก็มันแล้วมันสิเป็นจังซี่เนาะ
นั่นคันแล้วไปจังสั้นกัน
นั่นแล้วจะเป็นจังซี่
มันให้ได้หลายอย่างให้ได้หลายสี
สรุปแล้วมาสรุปกับคุณแล้วคันแล้วแล้วมันจะเป็นจังซี่ลักษณะจังซี่ตาพวกตาพวกหยังมันเป็นจังซี่
นี่ เป็นจังซี่
แม่น
อันนี้ไม้เด้นี่อันนี้ตัวนี้ไม้ ตัวนี้ไม้ ตัวนี้ปูน ปูน ปูน อ่ะ ติดตามที่ชมฮะ เดี๋ยวปาก นี่ละเสา แล้ว สรุปแล้วนี่ ออกมาสิแล้วเนี่ยออกมาสิ นี่แหละแล้ว คือลายใหม่วะ นี่ต้นนั้นต้นที่เราเห็น ต้นเทียนมันนะ ปูนนี่อันนี้ไม้อันนี้ไม้แท้อยู่นี่ ตัวนี้ไม้แท้อยู่ ตัวนี้ปูน โอเค อันนี้ชอบ อันนี้ไม้แท้ อันนี้ปูน มึงปูน นี่ตอนตัวนี้แบบตกตะปูก่อน ต้นหนึ่ง ต้นดีไทยเนาะพี่น้องสุดท้ายแล้วเราเก็บงานแล้ว นี่อันนี้ งามเลย งามแล้วโอ้ นี่ก็ไม่ด้วย งามเลย เราต้นงามปุ๊บไปหอดฟ้า นี่ก็ไม่ เห็ดฝีมือพี่น้องมือ โอ้มีหอดหมดขึ้นแล้ว ห้อยมีบาทก็มี ห้อยมีบาทก็มี เดี๋ยวเราต่อมา งาม เงี้ยมเสาใหม่พี่น้อง เงี้ยมเสาใหม่เห็นไหม เนียนเก่านี่เรามาทาสีใหม่ งามเลย บอกเลย
เดี๋ยวสักครู่สักครู่ไล่ไปเลยไล่ก่อน
นี่แหละครับอ่ะงามงามงามฮะ ถ่ายไปเก็บงานแล้วอ่ะ นี่ครับอ่ะ สวัสดีครับ